ครับผมต่อไปขั้นตอนการดูกระแส fault นะครับ เราจะดูที่รีเลย์นะครับ อันดับแรกเราจะกดที่ตัวรีเลย์นะครับ จะกดลงหนึ่งครั้ง จะเจอเมนู O P Parameter นะครับ ให้กดปุ่มซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นเราเจอเมนู Record นะครับ ให้กดลงอีกหนึ่งครั้ง เราจะเจอเมนู ซี วี Monitor นะครับ ให้กดขวานะครับ ต่อไปเราจะเจอเมนู Fault Record นะครับ ให้กดลงหนึ่งครั้ง อันนี้เมนู Record Number นะครับ ให้เลือกเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับ ก็คือเราจะเลือกประมาณ ห้า เหตุการณ์นะครับ ที่เกิดขึ้น จากหลังจากนั้นให้กดลงหนึ่งครั้งนะครับ เราจะเจอ Fault Time ก็คือเวลาที่เกิด Fault นะครับ ต่อไปเป็น Fault Date ก็คือวันที่ที่มี Fault นะครับ กดลงอีกหนึ่งครั้งก็เจอ Active Set Group ก็คือ Fault ที่เกิดขึ้นนะครับ จะมีหนึ่งกรุ๊ปนะครับ ต่อมาเมนู Fault Phase นะครับ จะโชว์เฟส A กับ B นะครับ ต่อไปเราจะดูกระแส fault นะครับ แต่ละเฟส กระแส fault เฟส A นะครับ จะโชว์ สองจุดแปดสามเจ็ด กิโลแอมป์นะครับ กดปุ่มลงอีกทีหนึ่งจะโชว์กระแส fault เฟส B นะครับ สองจุดห้าแปดหก กิโลแอมป์นะครับ เฟส C ก็จะโชว์ เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แอมป์นะครับ ส่วนกราวนะครับจะโชว์ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า กิโลแอมป์ครับ ครับผม ครับผม ต่อมาขั้นตอนการดูโหลดของเบรกเกอร์นะครับ อันดับแรกเราจะมาดูที่ digital meter นะครับ ให้กดปุ่ม อี เอส ซี เมนูนะครับ หลังจากนั้นให้กดเมนูแรกเลยครับ กดลูกศรที่ชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับ เมนู Measurement นะครับ หลังจากนั้นให้กดลูกศรเลื่อนลงมาที่ Power and Power Factor นะครับ และให้กดลูกศรที่ชี้ไปทางด้านซ้ายนะครับหนึ่งที หลังจากนั้นเราจะเห็นอ่า power นะครับ ที่เป็นโหลดทั้งหมดนะครับ ประมาณ หนึ่ง เมกะวัตต์นะครับ และเรายังสามารถดูได้ที่วัตต์มิเตอร์นะครับ อ่า เข็มก็จะแสดงมาที่ หนึ่ง เมกะวัตต์เหมือนกันนะครับ